เฮ้ยระวัง ต่อให้รีบแค่ไหนก็ต้องรอสัญญาณไฟก่อนสิ
ฉันตาบอดสีอ่ะ แยกสีเขียวกับสีแดงไม่ออก
เอ้าเหรอคะ งั้นเอางี้นะคะ ข้างบนเป็นสีแดงแปลว่าต้องหยุด ส่วนข้างล่างอะสีเขียวแปลว่าไปได้ค่ะ
น้ำใส พอดีว่าแฟนเราซื้อลิปให้ใหม่อ่ะ แต่เราว่าน้ำใสน่าจะขาวกว่าเรานะมันน่าจะเหมาะกับน้ำใสมากกว่า อย่างนั้นเราให้
เออ จะดีเหรอ เราเกรงใจอ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจเราอยู่บริษัทเดียวกันยังไงเราต้องคอยช่วยเหลือกันอยู่แล้วอืม
งั้นก็ได้ ขอบใจนะ
อืมอืม เออรายงานเสร็จหรือยังอ่ะพรุ่งนี้เจอลูกค้าวันแรกก็สู้ๆนะ
อืม
นี่ ลูกค้ามาถึงแล้วนะ แล้วน้ำใสล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ขอโทษที่มาสายนะคะ คือรถติดมากเลยค่ะ
นี่ลูกค้ามารอแล้วนะ แล้วทำไมถึงทาลิปสีม่วงเนี่ย รู้ไหมว่ามันมีผลต่อภาพลักษณ์บริษัทเรา ไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวเธอมากับฉัน
ได้ค่ะ อ๋อลืมส่งรายงานให้ฉันด้วยล่ะ เออนี่เดี๋ยวบอสจะประชุมอ่ะฉันจะไปชงกาแฟให้บอสส่วนเธอก็ไปเอารายงานของเดือนที่แล้วเล่มสีเขียวนะ
นี่ได้เวลาประชุมแล้วมัวทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฉันต้องเอาแฟ้มสีเขียวไปให้บอสอ่ะ แต่ฉันแยกสีไม่ออก
ตามฉันมา
นี่เธอฉันบอกให้เธอเอาเล่มสีเขียวมาไม่ใช่หรือไง
นี่ เธอรู้ทั้งรู้ว่าน้ำใสเขาแยกสีเขียวแดงไม่ออก แต่เธอก็ยังจะให้เขาไปเอาแฟ้มสีเขียว นี่เธอต้องการอะไรกันแน่
ผู้จัดการคะคนที่เป็นโรคแบบนี้เขาไม่เหมาะที่จะทำงานที่นี่นะคะ
น้ำใสเขามาทำงานแผนกธุรการ มันเกี่ยวอะไรกับสีไม่ทราบ อ๋อ ลิปสีม่วงเมื่อเช้าก็ฝีมือเธอสินะ
ก็ตอนนี้สินะมันฮิตนี่คะ ใครจะไปรู้ล่ะว่าจะทามาเจอลูกค้าน่ะ
การที่พนักงานฉันแยกสีไม่ออก มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับฉันเลย แต่การแยกชั่วดีไม่ออกเนี่ยสิ มันเป็น